นี้จะพาทุกคนนะคะไปรับหุ้นภารกิจกันค่ะอ่าสำหรับ Master ขึ้นไปนะคะตำแหน่งนักธุรกิจตำแหน่ง Master ขึ้นไปเนาะให้เราเข้ามาที่ Chrome นะจ๊ะอ่าพิมพ์คำว่า W W W selection to you ค่ะ ตอนนี้พิมพ์เรียบร้อยแล้วกดเลยค่ะ กด search ได้เลยนะจ๊ะ โอเค พอมาหน้าระบบแล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะคะอ่าขีดสามขีดไม่ใช่จุดไข่ปลานะ มาตรงที่ My Account ค่ะอ่าแถวที่สองนะคะ นับจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะอ่าแล้วก็มาที่รูปคนค่ะ ด้านล่างสุดนะจ๊ะอ่าจ้ำเข้าไปเลยจ้า เลื่อนขึ้นไปค่ะ หน้านี้เป็นหน้าที่เราทำ Daily Task อยู่แล้วนะคะ เห็นคำว่าหุ้นภารกิจไหมคะ นับจาก logout ขึ้นไปแถวที่สองค่ะอ่ะจ้ำตรงที่ว่าหุ้นภารกิจใต้ Daily Task นั่นเองนะคะจ้ะกดเข้าไปได้เลยค่ะ เย้ เห็นไหมยินดีต้อนรับสู่ Selection Big Mission สอง นะคะ ภารกิจแนะนำสมาชิก หนึ่ง มกราคมถึงปัจจุบันไม่มีนะคะ ภารกิจ Big Mission รับ ห้าร้อย หุ้น คุณได้รับฟรี ภารกิจหุ้นจำนวน ห้าร้อย หุ้นจากการเป็นตำแหน่ง Supreme นั่นเองจ้า อ่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ จากการเป็นตำแหน่ง Supreme เนาะ จากนั้นให้เรากดยืนยันนะคะทุกคน อันนี้พอดีได้กดยืนยันการรับหุ้นฟรีไปแล้วนะคะ เราจะไปที่หน้า wallet ค่ะ อ่ะ ออกไปหน้า wallet นะคะอ่าโอเค ทีนี้ให้เลื่อนไปค่ะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ จนเจอคำว่าหุ้นของฉันค่ะ เลื่อนขึ้นไปเลยจ้าอ่าเห็นคำว่าหุ้นของฉันหรือยัง ตรงนี้นะคะจำนวนหุ้นเนี่ยอ่าไปที่จำนวนหุ้นแล้วดูรายละเอียดค่ะ จ้ำเข้าไปตรงนี้นะจ๊ะ เย่อ่ะกดรับทราบเลยค่ะ กดที่แถบสีแดงนะคะ เห็นปะเนี่ยหุ้นประจำเดือนมีนานะ เห็นไหม Big Mission ผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ย ผู้ได้รับสิทธิ์ได้หุ้นฟรีมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วหุ้นที่เราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะห้าร้อยหุ้นอ่ะให้กรอกห้าร้อยลงไปค่ะ กรอกจำนวนหุ้นที่เราต้องการชำระนะคะห้าร้อยเลยอ่ะกดตรงนี้เลยค่ะชำระค่าธรรมเนียมค่ะ เย้อ่ะทีนี้เราก็พิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะอ่ะวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ชื่อที่อยู่ที่จะให้ส่งใบหุ้นให้นะคะ กรอกไปได้เลยจ้า เมื่อเรากรอกชื่อที่อยู่นะคะที่จัดส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็อย่าลืมนะคะใส่อีเมลด้วยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์จากนั้นถ้าเรากดถัดไป ถ้าใครที่ต้องการมารับที่บริษัทนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปติ๊กใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะ ให้เรามาพิมพ์ว่าบริษัทสยามซีเล็คชั่นได้เลยจ้ะแล้วก็เลือกจังหวัดกรุงเทพมหานคร เขตบึงกุ่ม แขวงคลองกุ่มได้เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกมารับเองที่บริษัท ก็สามารถติ๊กตรงนี้ใช้ที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยนะจ๊ะ อีเมลจำเป็นต้องมีค่ะ อีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ จากนั้นเราจะกดถัดไปค่ะ อ่ะพอมาหน้านี้เห็นไหมคะจำนวนหุ้นห้าร้อยหุ้น รวมค่าธรรมเนียมหุ้นที่ต้องชำระก็คือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนาะเราจะมาเลือกช่องทางการชำระเงินค่ะอ่าจิ้มมาตรงนี้กรุณาเลือกช่องทางการชำระเงิน ถ้าบัตรเครดิตเราจะเสียค่าธรรมเนียมอีก หกสิบเจ็ดจุดห้า สิบ สตางค์นะคะ ถ้า internet banking สิบสาม บาท แต่ถ้าสแกน คิว อาร์ code นะ ศูนย์ บาท ให้เราเลือกที่สแกน คิว อาร์ code นะจ๊ะตรงนี้ เย่อ่ามาเลือกสแกน คิว อาร์ code เสร็จแล้ว ข้าพเจ้าอ่านและทำความเข้าใจนะคะ จ้ำตรงนี้ได้เลยจ้า แล้วเราก็กดตกลงค่ะ อ่า เราจะชำระด้วย คิว อาร์ code จ้ำไปที่ตัวสีแดงค่ะ เย้ คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อ คิว อาร์ code ขึ้นมา อ่ะ เราไปจ้ำตรงที่ คิว อาร์ code ตรงนี้จ้ะ เย้ พูดผิดพูดผิด เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง เราไม่ต้องจ้ำละ อ่า มาที่ คิว อาร์ code นะคะ พอ คิว อาร์ code ปั๊บ อืม ให้เรามากดคำว่า Pay นะคะ เพราะว่ามันเป็น คิว อาร์ code อยู่แล้ว คิว อาร์ พร้อม Pay อยู่แล้วจ้า เนี่ย คิว อาร์ พร้อม Pay แน่ อ่า คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้ว ให้เรากดบันทึกค่ะสำหรับคนที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะ อ่า กดบันทึกลงโทรศัพท์ก่อนได้เลยจ้า อืม อ่า พอกดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปที่แอปธนาคารของเราจ้า อ่า ทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะเนี่ย ออกมาหน้าแอปธนาคาร พอมาหน้านี้ให้เราเลือกสแกนจ่าย สแกนจ่ายนะคะ อ่ากดไปที่ปุ่มสแกนจ่ายได้เลยจ้า อ่าทีนี้เราจะมาเลือกนะคะ เลือก อ่ามาที่รูปภูเขาตรงนี้นะคะ เราจะไปเลือก คิว อาร์ code นะคะ ที่เราจะสแกนจ่าย อ่า โอเคเลยนะคะ อ่าพอเราจ้ำไปปุ๊บนะคะ เห็นไหมสองสองห้าศูนย์นะคะ ต้องเป็นยอดนี้นะคะ เราก็กดต่อไปได้เลยจ้า อืม เห็นไหมเรียบร้อยค่ะ เช็คแล้วถูกต้องนะคะ ยอดตรงนี้นะคะ สองสองห้าศูนย์ อ่ะ กดต่อไปได้เลยค่ะ เย้ แล้วก็กดยืนยันค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ อ่ะ กดยืนยันได้เลยจ้า เรียบร้อยค่ะ กดจ่ายสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะไปเช็คว่าหุ้นของเราจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วเรียบร้อยหรือไม่นะคะ เราจะกลับไปที่หน้า wallet ของเราค่ะ เราจะมาเช็คนะคะว่าจำนวนหุ้นของเรานะคะ ได้ถูกต้องไหมนะคะอ่ะมาที่ My Wallet ค่ะ ทีนี้ทุกคน แล้วก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ มาดูที่จำนวนหุ้นนะคะอ่ะดูรายละเอียดอีกทีอ่ะ เย้ เห็นไหมชำระหุ้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ ได้ห้าร้อยห้าหุ้นเนาะ อ่า ไม่มีตัวไหนที่ค้างชำระนะคะ ตอนนี้ชำระหมดแล้วนะคะ หุ้นฟรีธุรการต้องมีการชำระค่าธรรมเนียมหุ้น นี่ หุ้นฟรีชำระค่าธรรมเนียมแล้วดูตรงนี้นะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
ขอบคุณมาก
จ้า ง่ายๆแค่นี้นะคะ ทุกคนลองดูคลิปและทำตามได้เลยจ้า ขอให้มีความสุขในการเป็นเจ้าของสี่โมเดลธุรกิจนะคะ โอกาสมาถึงแล้วค่ะ รีบจ่ายค่าธรรมเนียมภายในสิ้นเดือน มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะจ๊ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ